สวัสดีจ้าทักทายนะคะ เช้านี้ที่อเมริกา เช้านี้ที่อเมริกา เอพาเพื่อน เดินออกกำลังกายแล้วก็พา ไป ให้อาหารน้องแมวจรด้วย ไปกันนะคะเพื่อนจ๋าหนาวมากเพื่อนๆวันเนี้ย หนาวติดลบติดลบเยอะๆ <laughs> ไม่รู้ลบเท่าไหร่ แต่หนาวสุดๆอ่ะ โอเคมีน้ำแล้วก็อาหารเม็ด แล้วก็ อาหารเปียก โควี่โควี่เข้าบ้านเอา <laughs> โควี่วิ่งมานู่นแล้วเพื่อน โควี่ พ่อ <laughs> เปิดได้อ๋อ อันนี้คือเครื่อง ทำความสะอาด โย่ เกิด พ่อ หิมะมันติดบ้านไงเพื่อนพ่อก็ทำความสะอาดเอาทำความสะอาดรถได้ด้วยนะเป่าอ่ะ นะ โอเคค่ะเพื่อนเดี๋ยวเรา โอเค Dad I'll be back โอเค ฮู้หนาว เดี๋ยวเอ พาเพื่อนเดินออกกำลังกาย อุ้ย ไป เดี๋ยวกลับมาทำ ซักผ้า หนาวหู หนาวหู นี่คุมกัน อุ่นขึ้นมาหน่อย ไป ขาวโพลนเลยเพื่อน คิดว่าน้องแมวที่นู่นคงจะหิวนะ เพื่อนนะ เต็มเลยอะ <laughs> ดูน้องโควีตามมาโควีเข้าบ้านไป โควี come on โควี come here โควี โควี come on โควี เข้าบ้าน เออไป เข้าบ้านละ โอ้ย นางจะตามไปด้วย นางจะตามไปให้อาหารน้องแมวจรด้วย เพื่อน เอาวิวสวยๆเพื่อนจ๋า ใส่เสื้อตัวใหญ่อุ่นๆ อย่างเงี้ย ค่อยมีแรง ไปให้อาหารน้องแมวหน่อยเพื่อนจ๋าถ้าใส่เสื้อบางๆนะ ไม่ไหว พาเพื่อนชมวิวด้วยเพื่อนจ๋า มีอะไรมาก วันนี้ตอนเย็น เอ๋มีเมนูพิซซ่าเพื่อน เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นนะทำพิซซ่า กินไปแล้วนะเพื่อนจ๋า พิซซ่า <laughs> ถ้าอากาศแบบเนี้ย จะออกไปกินนอกบ้านก็เนาะเพื่อน ถ้าไงสั่งโทรสั่งให้เขามาส่งมา ก็ยังดีนะเพื่อนจ๋าหนาวอะ หนาวหนาวหนาว เอ๋ไม่กล้าเดินลงไปตรงนี้เด้อ เอ๋ไม่กล้าเดินลงไปตรงเนี้ยเดี๋ยวมันลื่นเลยปึ๊บต้องเดินขอบขอบเพื่อนๆเดินขอบริมงี้ดีกว่า ริม อุ้ยมองไปก็ สวยงาม นะ วิว ไป พ่อก็เป่าเป่าเป่าหิมะ เป่าหิมะ ออก จากขอบบ้านใหญ่เลย <laughs> น้องสาวพ่อ จะออกไปไหนเฮ้ยนะทำความสะอาดรถใหญ่เลย อันนี้คือต้น พลัม เพื่อนน้องเหลือแต่ใบ เดี๋ยวหน้าฝนมาน้องก็ออกลูกใหม่นะเพื่อนจ๋า อุ้ยหนาวสุดขั้วเพื่อน สงสารน้องแมวสงสาร เฮ้ย อันนี้คือถนน นี่โกดังที่เราจะไปกันนะคะเพื่อนนะ ถึงแล้ว Hi. <laughs> I give food for kitty.
Yeah, they're in at the house.
Huh?
Maddie and the black cat, there they are.
Yeah.
They're waiting for you.
<laughs> ฮัลโหล <laughs> เพื่อนๆดูน้องแมวมายืนรอเห็นไหม เออ มาแล้วหิว หิว
Mama Girl and Maddie.
เย้ ฮัลโหล Hi kitty <laughs> น้องมายืนรอเพื่อนๆจ๋า Hi ฮัลโหล หิวยังมาหิวยัง <laughs> วิ่งปูดเข้าไปนู่นแล้วเพื่อนๆจ๋า นี่บรรยากาศ วู้ หนาวอ่ะ ฮัลโหล มาหิวยัง <laughs> ฮัลโหล kitty ไอตัวนั้นรออยู่หน้าประตู ไปเข้าไป ไป ฮัลโหลฮัลโหล kitty kitty ถึงละ น้องๆหิวกันนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า อึ๊บ น้องสาวพ่อบอกว่าน้องแมวรอรอรอเธอนะ อึ๊บ ปรับกล้องลง อึ๊บโอเคนะคะเพื่อน โอเคน้องแมว เอาอาหารมาให้แล้วนะ เอาถุงมือใส่กระเป๋าก่อน โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องใส่เสื้ออุ่นๆเพื่อนตรงนั้นนะท้อเลยเวลาเดินมาน่ะ ไม่ไหว มาหิวยัง หิวนะยังมาคิดี้คิดี้ อ่ะ อ่ะคิดี้คิดี้ มา เอออ่ะดีนะ คิดี้คิดี้ ไหนตัวนึงไม่รู้อ่ะอ่ะ เอออ่ะ เนี่ย สงสารเพื่อนนะ เอาอาหารเปียกกับ อาหารเม็ด ให้น้อง นี่ก็กินได้ประมาณ2-3 วันเลยนะเพื่อนจ๋าเอก็จะ มาให้น้องทิ้งก็ อาทิตย์นึงมา2-3 ครั้ง ถ้าเป็นหิมะแบบเนี้ย น่าสงสาร อาหารมันไม่พอ เติมไม่ให้แล้วนะ แบ่งๆกัน อยู่ด้วยกันก็แบ่งกันนะรู้เปล่า สอนน้องแมว <laughs> เนี่ยเติมน้ำไม่ให้แล้วนะ หิวดิ กินกันใหญ่ โอ้ไปยืนรอข้างหน้าเห็นไหมเพื่อนจ๋า เปลี่ยนน้ำให้ น้ำอ่ะ น้ำก็จะเป็นน้ำแข็งนะเพื่อนจ๋า หิวใหญ่เลย นี่ เติมไปให้เต็ม เต็มกระปุกละ นี่น้ำแข็งเห็นไหม นี่เป็นน้ำแข็ง น้ำที่เอาไว้ให้น้องนะเพราะมันหนาวไงเพื่อน เสร็จภารกิจให้น้องๆยังไงก็ มีอาหารให้กิน นี่ก็เป็นโกดังเก่า200 กว่าปีแล้วเพื่อน พ่อเขาดูแลอยู่นะ นี่เอก็พ่อทำรังไว้ให้น้อง โอเค แล้วเราค่อยมาให้อาหารน้องแมวใหม่นะคะเพื่อน ที่นี่อเมริกา ขอบคุณที่ ตามเอมานะคะเพื่อนจ๋า ขอบคุณนะคะแล้วไว้เอถ่ายเพื่อนชมใหม่นะคะกับที่นี่อเมริกา กับวิวสวยๆกับหิมะ เยอะๆแบบนี้ <laughs> มองไปทางไหนก็ สวยงาม โอเคแล้วไว้เอถ่ายเพื่อนๆชมใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ